N&T Hydrogel Film สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการติดฟิล์มไฮโดรเจลด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง เราไปชมกันเลย เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกจะเป็นไม้รีดฟิล์ม ตัวนี้จะเป็นผ้าเปียกกับผ้าแห้งนะคะ ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นฟิล์มที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ผ้าเปียกทำความสะอาดด้านหลังโทรศัพท์ของเราก่อนค่ะ ต่อไปใช้เป็นผ้าแห้งเช็ดตามลงไปเลยค่ะ จากนั้นนำฟิล์มที่เราตัดแล้วนะคะ มาแกะออกเลยค่ะ ค่อยๆแกะนะคะ จากนั้นใช้เข็มหรือว่าอุปกรณ์ดันเศษฟิล์มที่ไม่เกี่ยวข้องออกนะคะ แบบนี้เลย พวกรูกล้องแล้วก็ปุ่มต่างๆนะคะ จากนั้นเราจะใช้สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ดึงฝุ่นออกมาค่ะ ทำให้ทั่วเลยนะคะ ค่อยๆแท็บไปค่ะ เพื่อที่ฟิล์มเราจะได้ติดดียิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดึงพลาสติกตรงกลางของฟิล์มเราออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะแนบติดลงไปกับหลังโทรศัพท์ ดึงออกมาเลยค่ะ ค่อยๆทาบลงไปนะคะ กะระยะให้ดีทั้ง4ด้าน แล้วก็ดูตรงที่เป็นมุมกล้องต่างๆด้วยนะคะ ถ้ามั่นใจว่าตรงแล้วเรารีดตรงกลางฟิล์มได้เลยค่ะ จากนั้นยกแผ่นฟิล์มขึ้นมาด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้สติกเกอร์ดึงฝุ่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้เราจะเตรียมรีดแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไม้รีดรีดลงไปได้เลยค่ะ ตอนรีดนะคะ ให้รีดแบบเบาๆมือนะคะ ไม่ต้องออกแรงมากค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ยกขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้ตัวดึงฝุ่นดึงฝุ่นขึ้นมาอีกสักรอบนึง เสร็จแล้วก็รีดลงไปได้เลย แผ่นพลาสติกก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เก็บรายละเอียดตรงที่เป็นส่วนเว้าส่วนโค้งต่างๆได้เลยค่ะ ถ้าตรงไหนยังไม่เรียบร้อยก็ใช้ไม้รีดค่อยๆรีดไล่ฟองออกได้เลยค่ะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ฟิล์มหลังลายสวยๆแบบนี้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถทักมาได้ที่เพจ N&T Hydrogel Film ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ